สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเจอกันในช่วงกลางคืนนะ เพราะว่าวันนี้ <coughs> ช่วงกลางวันไปขายของหาเงินหน่อย <laughs> นะครับ นี่คือตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาวันนี้นะครับ ใครที่ชอบสไตล์ blue blue น้ำทะเลน้ำทะเลหน่อย ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณซื้อได้ใหม่กว่าตัวนี้ คุณก็ไปซื้อที่ห้างมือหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเปิดมาครั้งแรกผมเห็นแล้วนี่ผมบอก ผมว้าวเลยอะ่ะ จริงๆอ่ะพูดตรงๆนะ อยากเก็บไว้ใช้เองเลยอ่ะ คือมันใหม่มากนะฮะ มันใหม่ สภาพโดยรวมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผม ตามที่ผมมองด้วยสายตาผมนี่ผมเห็น ผมก็ขายมาหลายตัวแล้วนะ ผมว่าตัวเนี้ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด อ่ะ ตีไว้ประมาณนั้นแล้วกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีริ้วรอยตรงไหนบ้าง มีริ้วรอยนะฮะ ไม่ใช่รอยข่วนด้วย เป็นเหมือนกับ เหมือนกับรอยหมองๆอ่ะ เหมือนกับ เหมือนกับมัน มันถูกับ ถูกับกระดุมหรือถูกับอะไร แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ข่วนนะ เนี่ย ประมาณเนี้ย แค่นั้นเองนะครับ ด้านหน้านี้ ด้านหน้านี้ไม่มีรอยเลย ไม่มีรอย ไม่กิ๊กเลยนะฮะตัวนี้ แต่มาพร้อมกับรุ่นนี้ไม่มี hard case นะฮะ เป็น soft case เป็นกระเป๋านะครับ สภาพไม่ไม่อยากจะพูดเลยมาก จริงๆอะถ้าถ่ายกลางวันจะเห็นชัดกว่านี้อีก ให้ดูแบบ ให้ดูกันจะๆเลยนะ นี่ฮะ นี่สะท้อนไฟให้เห็นเลยนะปลั๊กไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ ตัวนี้มี tuner ในตัวเป็นปลั๊กไฟฟ้ารุ่น เดี๋ยวนะ จี ที สี่ บี Mark ทู ประมาณนั้นนะครับ ให้ดูเลยว่าสภาพนี้ใหม่ขนาดไหนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ได้ไปขึ้นเวทีได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับ ไม้หน้าเป็นเมเบิลนะฮะ ตามนั้นนะครับ แล้วก็ข้างกับหลังเป็นนาโต้นะฮะ ส่วน neck เป็นมะฮอกกานีนะครับ fingerboard เป็น rosewood นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สีนี่คือแบบ ผมเพิ่งเคยจับกีตาร์สีฟ้าครั้งแรกเหมือนกัน สี blue นี้นะ แล้วก็ชอบเลยอ่ะ ชอบเลยนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงสดๆของไอ้กีตาร์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมปรับไมค์ลงอีกนิดนึงนะ ตัวนี้ ถ้า เพื่อนสมาชิกได้ไปนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ทัชชิ่งกำลังดีทัชชิ่งนี้ไม่สูงเลยนะฮะแล้วก็ ผมว่ากำลังดี เดี๋ยวต่อไปมาฟังภาคไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะต้องปิดไมค์ตัวนี้เพราะว่า เราจะ ไม่ไม่ให้เสียงมันเข้าเข้ากวนกันระหว่างภาคไฟฟ้ากับเสียงไมค์นะฮะ เป็นไงครับ ผมบอกได้เลยว่า กีตาร์ตัวนี้รุ่นนี้ได้ไปแล้วคุ้มแน่นอน แล้วก็ เสียงดีมากนะครับ ทั้งภาคไฟฟ้าแล้วก็เสียงกีตาร์เสียงโปร่งของกีตาร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตาม เพจ Facebook ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ อยากได้กีตาร์รุ่นไหน ยี่ห้ออะไรนะครับ จากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ ส่งจริง ส่งชัวร์ ไม่มั่ว ไม่จริงโจ้ของแท้แน่นอนนะครับ ได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันคุณภาพแน่นอนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันทำกันเข้ามาได้นะครับ ทาง Facebook เพจ Facebook ที่ขึ้นให้นี้นะครับ หรือจะติดต่อมาทาง YouTube นี้ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีกีตาร์ตัวไหนดีๆ สวยๆ มาฝากแบบนี้อีกก็จะ นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ